การประชุมคณะกรรมการพัฒนาความมั่นคงในระดับพื้นที่ในเขตกองทัพภาคที่ 2 เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2563 พลตรีพิเชษฐ์ อาจฤทธิรงค์ รองประธานคณะกรรมการพัฒนาเพื่อความมั่นคงในระดับพื้นที่ในเขตกองทัพภาคที่ 2 เป็นประธานในการเปิดการประชุมคณะกรรมการการพัฒนาเพื่อความมั่นคงในระดับพื้นที่ในเขตกองทัพภาคที่ 2 ณ โรงแรมเฮอร์มิเทจ รีสอร์ทแอนด์สปา ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา การประชุมในครั้งนี้เพื่อเป็นการถ่ายทอดความรู้ในด้านงานการพัฒนาพื้นที่เพื่อความมั่นคง และบูรณาการแผนงาน โครงการและงบประมาณ ดำเนินการในพื้นที่รับผิดชอบได้อย่างมีประสิทธิภาพ และผู้เข้าร่วมประชุมสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปบูรณาการงานการพัฒนาพื้นที่เพื่อความมั่นคงในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และสร้างประโยชน์สุขแก่ประชาชน สังคมประเทศชาติยั่งยืนต่อไป สมชายพรหมดีสารถ่ายภาพ วลิภาบุญรอดจากศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่ 2 รายงาน